สวัสดี ผม ขออนุญาตเอ่อเวลาคุยแล้วก็ถอดแมสนะครับในแง่นี้นะครับ แล้วก็ขออนุญาตสวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับที่ให้เวลามาคุยกันใน ช่วงของวิกฤตโควิด สิบเก้า อันนี้มันเป็นรูปแบบใหม่นะครับ จะมีผมกับตู่โอภาสนะครับที่มาช่วยพูดคุย แล้วก็มีวิทยากรอยู่ สามคน สามท่านนะครับ ท่ามกลางวิกฤตเนี่ยแต่ละคนเนี่ยไม่ได้นิ่งเฉยดูดายเพื่อที่จะตอบโจทย์หรือแก้ปัญหาวิกฤตนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำตัวว่าเพื่อนเราเนี่ยทำอะไรอยู่ ถัดไปจากผมเนี่ยนะครับก็คืออั๋น อั๋นเนี่ยทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการรณรงค์การบริโภคแอลกอฮอล์นะครับทำงานกับเด็กเยาวชน ทั้งปฏิบัติการในพื้นที่แล้วก็ทำงานในเชิงนโยบาย แต่ในช่วงที่ผ่านมาอั๋นพลิกผันตัวเองเนี่ยเป็นคนสำรวจตลาดนะครับ แล้วก็กลายไปเป็นเด็กอาชีวะนะครับ ก็คือผลิตนะครับ อ่างล้างมือที่เหยียบด้วยเท้านะครับ กลายเป็นประตูแห่งโอกาสที่ทำงานในเรื่องของสร้างเสริมสุขภาพนะครับ แล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ถัดไปก็คือปุ้ยนะครับ คือส่งเสริมให้เกิดการ ปลูกผักในกระถาง ปลูกผักครัวเรือน แต่ว่าเบื้องหลังนี่คือยิ่งใหญ่ก็คือว่าอยากให้มีแหล่งอาหารของคนเมือง ทำงานมาสิบกว่าปี พอเปลี่ยนวิกฤตครั้งนี้เนี่ยปรากฏว่าต้นทุนเครือข่ายทั้ง ผู้ผลิตและผู้บริโภคเนี่ยนะมาเจอกัน แล้วก็เอาแหล่งอาหารเนี่ยไปช่วยกับคนยากคนจน ปันอาหารปันชีวิตนะครับ ถัดไปเนี่ยนะครับก็คือพี่ด้วงทำงานมานานช่วยเหลือเกี่ยวกับกลุ่มชาติพันธุ์ ต่อสู้เรื่องสิทธิของชุมชนเนี่ยมาโดยตลอด ถ้าใครยังจำเหตุการณ์ตอนสึนามิได้เนี่ยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยทางใต้ก็เรียกว่าก็ระเนระนาด แต่หลังจากนั้นก็สามารถลุกขึ้นมายืนรวมตัวกันได้อย่างเข้มแข็งนะครับ แล้วก็กลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ซึ่งขณะนี้ถูกผลกระทบ จากโควิด เขาไม่ได้เจ็บป่วยจากโควิดนะครับ แต่ เศรษฐกิจ อาชีพต่างๆที่มันกระทบไปยังแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยทางชุมชนไทยเนี่ยนะครับ ก็พยายามรวมตัวกันเชื่อมโยงกัน ซึ่งเป็นโครงการที่อยู่บนรากฐานที่ตอนนี้เป็นที่พูดกันถึงมากเลยก็คือ เอาปลาไปแลกข้าว ข้าวมาแลกปลา ทำให้ระหว่างชุมชนทั้งสองชุมชนก็คือชุมชนชาติพันธุ์ทะเลหรือว่าชาวเลเนี่ยกับชุมชนที่เป็นชาติพันธุ์ที่อาจจะอยู่บนดอยที่อื่นๆเนี่ยเกิดการแลกเปลี่ยน ทั้งหมดเนี่ยตอบโจทย์คนจน นะครับขึ้นอยู่ว่าคนจนประเภทไหนนะครับตอบโจทย์คนที่มีผลกระทบสำหรับเหตุการณ์โควิด ผมจะเข้าสู่คำถามเลยนะครับงานประจำของเราตัวเองซึ่งทำกันมาอยู่ปกติเนี่ยพอเจอวิกฤตเนี่ยอะไรเป็นแรงบันดาลใจหรืออะไรเป็นโจทย์ความทุกข์ที่ทำให้เราเปลี่ยนงานประจำของเรามาแก้ปัญหาวิกฤตแล้วปรากฏว่ามันแก้ได้ตรงจุดด้วย
ขออนุญาตถอดแมสนะคะ
ครับ
ในช่วงหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย งานประจำที่เราทำอยู่ก็คือเราทำงานกับกลุ่มเปราะบางกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเลพอเกิดเรื่องไวรัสเขาก็มีปัญหาและมีผลกระทบทันทีก็เนื่องจากว่าเขาอยู่กับเรื่องการท่องเที่ยวทั้งอาชีพทั้งรายได้ทั้งอะไรเนี่ยหายไปหมดเลยแต่ว่าเขาสามารถที่จะจับปลาได้เราต้องมาคิดค้นวิธีการทำงานใหม่แต่ว่าหลักของมูลนิธิชุมชนไทยก็คืองานที่เราทำคือเสริมความเข้มแข็งชุมชนแล้วก็สร้างกระบวนการมีส่วนร่วมเพราะมันก็เลยเกิดโครงการปลาชาวเลไปแลกข้าวชาวนาและก็แลกข้าวชาวดอยขึ้นมาเนื่องจากว่าชาวเลที่อยู่ในอันดามันเนี่ยเขามีแต่ปลาจริงๆเขาไม่มีพืชพันธุ์อื่นไม่มีทรัพยากรอย่างอื่นอาจจะไม่เหมือนกับพี่น้องที่อยู่ตามป่าตามเขาว่าเขาอาจจะมีผักผลไม้ได้ได้กินแต่ว่าอันนี้เขาก็เวลาหมดก็หมดจริงๆก็เลยทำให้เราเกิดโครงการนี้ขึ้นมาแล้วเพื่อที่จะแก้ปัญหาอย่างทันท่วงทีแต่ผลที่มันเกิดขึ้นนี่ดีมากก็คือว่าชุมชนชาวเลลาวัยถึงว่าเป็นตัวต้นของการทำงานนี้แต่ว่าเขาก็สามารถที่กระจายข้าวไปช่วยพี่น้องชาวเลในเกาะต่างๆได้ด้วย
อืม ทีนี้มันสำเร็จได้ยังไงเร็วขนาดนี้ฮะมันเดินทางมาไม่ได้ง่ายนะ
ต้องขอบคุณภาคีความร่วมมือนะทั้งภาครัฐภาคเอกชนที่เข้ามาช่วยกันทั้งสื่อมวลชนทั้งหน่วยงานต่างๆเนี่ยสำเร็จเร็วมากไม่น่าเชื่อว่าจะประสบความสำเร็จได้เร็วนะคะต้องขอบคุณเครือข่ายชาวนาที่ยโสธรระดมข้าวได้เร็วเก้าตันนะคะเมื่อวานเนี่ยก็เสร็จกันเรียบร้อยส่งผ่านทอมาแล้วก็เอาปลาของชาวเลที่ลาวัยกับชาวเลที่พังงานะคะปลา หนึ่งจุดห้า ตันก็ส่งกลับไปทางอีสานแล้วก็ช็อตต่อไปเราก็จะเป็นข้าวของชาวดอยค่ะ
ด้วงคิดว่าเพราะอะไรครับ ในความร่วมมือพวกนี้ที่มันมา
อืม
ไม่น่าจะเป็นความโชคดี
คนไทยเนี่ยมันมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันนะอันนี้มันน่าจะอยู่ในวัฒนธรรมและความรู้สึกของคนไทยอยู่แล้วด้วยแล้วก็เรื่องของการแลกกันเนี่ยมันก็เป็นวิถีดั้งเดิมนะของกลุ่มชาติพันธุ์พอเราบอกพี่น้องชาวเลว่าเราทำปลาแห้งไปแลกข้าวกันดีไหมพี่น้องชาวเลก็ลุกขึ้นมาออกเรือไปหาปลาทันทีเป็นวิถีที่เขาเคยทำกันมาแล้วก็ถ้าเราเห็นภาพของพี่น้องกะเหรี่ยงจากบนดอยนะค่อยๆทยอยเอาข้าวมาจากดอยนู้นดอยนี้เอาไปสีก่อนแล้วเอามารวมกันที่เชียงใหม่เนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆเลยเลยเขาก็ไม่ได้ถามเลยนะคะว่าเขาจะได้ปลาเท่าไหร่ตอนนี้ทุกวันเนี่ยเขาก็จะส่งไลน์มาบอกว่าข้าวมาจากดอยแม่แจ่มข้าวมาจากดอยแม่หยอดข้าวมาจากดอยนู้นดอยนี้แล้วตอนนี้กำลังมารวมกัน วันนี้ชาวเลในอันดามันก็กระจายข้าวออกไปให้พี่น้องก่อน จากลาวัยก็ส่งไปที่เกาะสุรินทร์ที่พังงา ส่งไปเกาะพีพีที่กระบี่ แล้วก็กำลังส่งไปที่สตูล จะส่งไปที่เกาะจำ เกาะเหลา เกาะช้าง เกาะพยามที่ระนอง เนี่ยเราจะพยายามกระจายให้พี่น้องในทุกเกาะที่กำลังยากลำบากได้มีข้าวกินค่ะ
อาจจะมาต่อทางปุ้ยเลยก็ได้ลองเล่าให้ฟังเลยที่เคลื่อนอยู่ตอนนี้
ครับ
อืม
ทำอะไรอยู่แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
สำหรับเครือข่ายของเรากลุ่มปันอาหารปันชีวิตก็มาจากกลุ่มสวนผักคนเมืองนี่แหละ เราไม่ได้ทำเรื่องใหม่เลยนะ
อืม
เรากำลังทำเรื่องความมั่นคงทางอาหาร สมดุลของระบบอาหารทั้งของเมืองแล้วก็ของพื้นที่ที่มันถูกยึดโยงกัน คือเมืองมันไม่สามารถอยู่รอดได้ด้วยตัวเอง แต่มันต้องอาศัยชนบทอาศัยชานเมืองที่เป็นพื้นที่ผลิตอาหารเลี้ยงดูเราอย่างเงี้ย ในวิกฤตโควิดมันแค่ทำให้เราจัดลำดับความสำคัญของการทำงานใหม่เท่านั้นเอง วิกฤตเนี้ยมันมันเป็นการทบทวนตัวเอง ไม่ได้ทำเรื่องใหม่ แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยิ่งตอกย้ำว่ามันมีความสำคัญมาก วิกฤตเนี้ยมันไม่ได้ทำแค่ให้เราเห็นภาพว่า เมืองมันต้องรอดไง แต่มันทำให้เห็นว่าเมืองจะรอดได้ เราต้องอบอุ้มดูแลผู้ผลิตอาหารของเราด้วย มันทำให้ภาพมันจะเชื่อมกับของชุมชนไทยนะว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยวิกฤตเนี้ยทุกอย่างมันเดินได้เร็ว เพราะเราเจอวิกฤตเดียวกันคือวิกฤตเรื่องอาหาร ไม่ว่าเศรษฐกิจจะแย่แค่ไหน คนไม่มีงานทำสุดท้ายแล้วคนไม่ได้ไปมองว่าไม่มีเงินนะ แต่ทุกคนก็ไปตอบโจทย์ว่าไม่มีอาหารกินอะไม่มีเงินก็คือไม่มีอาหาร อย่างเงี้ยไม่มีใครบอกว่าไม่มีเงินแล้วฉันจะตายนะ แต่คนบอกว่าไม่มีเงินก็คือไม่มีอาหาร ไม่มีอาหารแล้วคนจะตาย มันก็เลยทำให้เรื่องนี้ไปเร็ว เพราะเราพูดกันเรื่องเดียวคือ จะอยู่รอดตอนนี้ได้ยังไงถ้าไม่มีอาหาร ไอ้ภายใต้วิกฤตเนี้ยถ้าถามว่าเรื่องพวกนี้ทำไมมันถูกจัดการได้เร็ว เพราะรากฐานเดิมมันมีอยู่ แล้วมันทำมาเหนียวแน่น ต้องขอบคุณว่าดีที่มันยังทำมาโดยต่อเนื่อง พอพูดเรื่องเดียวกันปุ๊บไม่ต้องทะเลาะกันแล้วก็พูดเรื่องเดียวกันน่ะก็ไปด้วยกันได้เลย วัฒนธรรมหรือเรื่องความเป็นคนไทย เรื่องพวกนี้มันยังอยู่ในเนื้อในตัวของคนไทยนะ สถานการณ์เนี้ยมันทำให้พวกเราได้กลับมามองความสัมพันธ์ที่สำคัญเนี่ยความสำคัญแนวราบถ้ามันจะรอดไปด้วยกัน มันต้องทำงานกันแบบนี้แหละ มันต้องช่วยกันเหลือกันไปแบบนี้แหละ วิกฤตนี้มัน มันจุด มันได้ขุดอะไรบางอย่างขึ้นมา ต้องจัดลำดับความสำคัญของการพัฒนากันใหม่อีกรอบนึงเนาะ เรื่องอาหารจะยังไงกันดี เรื่องการช่วยเหลือ เรื่องการเชื่อมโยงกัน มันจะเป็นแบบไหน จะเอาเศรษฐกิจแบบสุดโต่งเหรอ หรือจะเอาวัฒนธรรมการแลกเปลี่ยนเศรษฐกิจอาหารท้องถิ่นกันแบบนี้ ซึ่งวิกฤตมามันรอดเร็วอะ
ที่อยากจะมาฟังอ่านนิดนึงถ้าเกิดช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาคงจะเหนื่อยเรื่องรณรงค์เรื่องการ
ทุกๆปีก็จะมีข้อเสนอว่าจะต้องห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามนั่นห้ามกันทุกปีจน
เออ ห้ามเหล้า แล้วก็อุบัติเหตุต้องข้อเตือนอะไรเงี้ยเออที่มันมายังไงเพราะกำลังทำอยู่นี่แต่ว่าเห็นอันนี้ปั๊บเอ๊ะ
ไม่ต้องทำอะไรกันแล้ว
แล้วก็ทำงานกับเด็กเยาวชนนะถ้าว่าไปแล้วกับเรื่องนี้เด็กเยาวชนเรื่องคือห่างไกลจากการบริโภคแอลกอฮอล์ แต่ตอนนี้การมาทำเรื่องตลาด
จริงๆมันมีหลายประเด็นนะครับ แต่ว่ามันมีทั้งปัจจัยเสี่ยงของเด็กเยาวชนด้วย
อืม
ทั้งเหล้าบุหรี่การพนันอุบัติเหตุอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยคือภายใต้สถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์ที่แกนของมันคือเรื่องของปากท้องชาวบ้านแล้วเหมือนที่เราคุยเมื่อสักครู่ผมว่าใช่เลย
อืม
สิ่งที่ทางเครือข่ายพวกเรากระโดดมาทำก็คือเรื่องนี้เช่นเดียวกัน เรื่องการทำยังไงเพื่อรักษาปากท้องของชาวบ้านเอาไว้ เราถึงจิ้มมาที่ตลาด เพราะตลาดมันมีที่ที่คนสามารถหาปลาได้สามตัวเอาไปขาย
อืม
อืม
คนที่สามารถเอาไข่สิบฟองเอาไปขาย ปลูกผักได้เอาไปขาย สามารถจับจ่ายใช้สอย มันเป็นวิถีชีวิตที่มันมันงดงามอยู่ในนั้น ถ้าเรามัวแต่กอดประเด็นของตัวเอง หมายความว่าผมทำเรื่องเล่าผมก็จะต้องกอดเล่าไปจนตาย โดยที่พูดเรื่องอื่นไว้ทีหลัง ผมว่านี่เราจะเอาไปจากโลกมนุษย์ใบนี้อย่างอย่างที่สุด แล้วก็เลิกฟุ้งซ่าน แล้วก็กลับมาจัดการตัวเองจัดการองค์กรว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง ทำให้เราเริ่มนิ่งแล้วว่าเฮ้ยจากที่ตีโพยตีอกชกตัวคิดฟุ้งซ่านติดตามข้อมูลข่าวสาร
อืม
จนแทบจะเพี้ยน เราเริ่มมาตั้งหลักเมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้เนี่ยแกนของมันคือปากท้องชาวบ้าน เพราะตอนนั้นตลาดถูกปิด
อืม
เราก็กลัวว่าเมื่อตลาดถูกปิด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 ไปเยอะๆเนี่ยทำยังไงล่ะทีนี้ หมายความว่าคนจะต้องเดินเข้าสู่ห้างที่มันจะเปิดอยู่หรือเปล่า ไอ้ปากท้องชาวบ้านตรงนี้มันจะ
อืม
ยิ่งย่อยยับไปหรือเปล่า คนจะต้องตกงานแล้วก็จะต้องกลับไปอยู่ต่างจังหวัด จะต้องมีการเคลื่อนย้ายคนอีกจำนวนมหาศาล นั้นทำยังไงเพื่อจะรักษาไอ้ตลาดที่มันยังพอมีอยู่เนี่ยที่เขาเปิดให้อยู่เนี่ยให้มันคงไว้ให้ได้ ก็เลยสนใจลงไปเก็บข้อมูลได้เห็นข้อมูลทั้งเรื่องของวิถีเรื่องของการใส่แมสของคนในตลาดการรักษาระยะห่าง ก็มาเจอเรื่องของการล้างมือ เราน่าจะมีไอเดียอะไรใหม่ ๆ ที่สามารถทำให้เกิดการล้างมือล้างมือให้บ่อยๆ การล้างมือบ่อยๆเนี่ยเป็นตัวช่วยสำคัญของการฝ่าวิกฤตนี้ไปได้ดังนั้นก็มีวิธีที่จะทำการล้างมือโดยไม่ต้องใช้สัมผัสได้ไหม ก็เลยไปเจอไอตัวโมเดลวันนี้ฮะ แล้วก็ชวนน้องๆกันทำขึ้นมา แล้วก็รุกไปที่ตลาด แล้วก็ไปคุยกับเขาเรื่องของการจัดระเบียบตลาด แต่ใช้เรื่องง่ายๆ ที่เขาก็สามารถทำเองได้
อืม
เป็นประตูเปิดให้เราไปคุย เลิกกอดประเด็นตัวเอง เอาประเด็นตัวเองไว้ท้ายๆก็ได้
แล้วไอ้อ่างพวกนี้ไปทำมาจากไหนอ่ะสั่งเข้าหรือยังไง ขยายความหน่อย
ก็มีอยู่ตามร้านก่อสร้างทั่วๆไปนั่นแหละฮะ แล้วเราก็ใช้วิธีการระดม เงินจากพี่ๆน้องๆมาก่อน ตัวกลไกบางอย่างมันนำนำเข้าต้องสั่งจาก ออนไลน์ทางจีนกว่าจะเดินทางมาถึงอะไรประมาณนี้ แต่สุดท้ายแล้วก็เราก็ไม่ยอมจำนนกับมัน สั่งไม่ได้ใช่ไหมไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาคิดเอง น้องอาชีวะเขาก็มานั่งคิดกันน้องจากบ้านกาญจนาภิเษกก็มานั่งคิดกันว่าจะต้องทำยังไง
เออตรงบ้านกาญจนาเนี่ยทำไมนึกยังไงเพราะบ้านกาญจนาเนี่ยผมคิดว่าด้วยสายตาคนอื่นก็อาจจะมองว่ามันเป็นเด็กที่อาจจะกระทำผิดก็ดีเนาะหรือว่าเป็นเด็กอยู่ในกลุ่มที่แบบ
ครับ
ไม่ค่อยจะเข้าท่าอย่างเงี้ยนะนะถ้าเกิดในสายตาบางคนอาจจะมองใช่ไหมแล้วยังไงแล้วไปให้พวกนี้มีส่วนในการ ช่วยแชร์กับสังคมเนาะแบ่งปันกับสังคมเนี่ย มันไปเชื่อมกันยังไง
คือที่บ้านกาญจนาภิเษกมีเยาวชนอยู่ประมาณร้อยกว่าคน และน้องๆก็ไม่ได้กลับบ้าน เราก็เสนอไอเดียไปว่าถ้าเรามามาช่วยกันทำตรงนี้เนี่ยบ้านกาญจนาภิเษกมีเด็กช่างอยู่เยอะ
อืม
ใครอาสาสมัครมาทำเรื่องพวกนี้ เดี๋ยวเราจะหาอุปกรณ์ไปให้เราจะดมทุนหาที่นู่นนั่นเนี่ยทุกวันนี้ก็ทำกันอยู่นะครับทำกันอยู่ทุกวันเลยนะครับเขาก็สิ่งที่เขาได้อันหนึ่งก็คือว่าเขาจะได้รู้สึกว่าตัวเขาเองสามารถให้คุณค่ากับสังคมได้
อืมอืม ดีดี
อืม
ในขณะที่สังคมมักจะตีตาเขาว่าเด็กเหล่านี้ไปฆ่าคนตายไปนู่นนี่นั่น ชาตินี้เองจะต้องเลวเอาดีไม่ได้
อืม
อืม
แต่ไม่ใช่ครับ คนมันผิดได้พลาดได้ แล้วมันจะพลิกเขาได้ยังไงนั้นการที่ชวนเขามาทำในสิ่งที่มันฟื้นคุณค่าของเขาเนี่ยเขาจะรู้สึกเชื่อมั่นว่าเขาสามารถสร้างคุณค่าให้ประเทศนี้ได้ เป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงสังคมให้มันดีได้ ง่าย ๆ แบบนี้ครับ แล้วเขาก็จะได้ทำแล้วเขารู้สึกเขาภูมิใจอ่ะ
อืม
พอดูในข่าวมีสื่อมวลชนเข้าไปตามเข้าไปตามถึงที่เลยนะครับ
อืม
ในสถานพินิจเนี่ยนะครับว่าเด็ก
ค่ะ
ๆทำกันยังไงนู่นนี่นั่น
อืม
ความภูมิใจของเขามันเกิด นอกจากการเยียวยาแล้วคือการสร้างคุณค่า ครับเราถึงชวนเด็กอาชีวะเด็กกลุ่มนี้คือเด็กแว้นนะฮะถ้าคนทั่วไปนี่พวกนี้นี่โอ้โห
มันด้วย มันปวดหน้าดู
สารพัด แต่โทษทีครับเขาพลิกเอาเวลาแว้นอะไปแว้นทำไมลองมาดูซิออกแบบวิธีการลองผิดลองถูก สุดท้ายเขาได้ได้โมเดล ตอนนี้ทำไปหลายที่แล้วอ้าว
อืมอืม
ยังไงอะแบบนี้สังคมต้องช่วยขยาย แต่ไม่ใช่ว่าพอเข้าไปพลาดนิดนึงก็เหยียบเขาจมดินทำให้ปัญหามันมันแย่ลงแต่แทนที่จะช่วยกัน ฟื้นฟูหรือว่าสร้างคนให้มันแข็งแรงขึ้น
ในสามกรณีเป็นความสำเร็จงดงามมากนะครับ ในช่วงเวลาประมาณแค่เดือนเดียวเนี่ยมันทำให้เกิดแรงกระเพื่อมและเกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยที่เป็นรูปธรรมเลย ในเชิงพฤติกรรมสภาพแวดล้อม ความร่วมมือทั้งหลายแหล่เนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงหมดนะครับคำถามคือว่า สถานการณ์แบบนี้ อะไรเป็นเรื่องท้าทาย มองไปข้างหน้านะมองข้ามช็อตไปนิดนึงเลยว่าอะไรคือสิ่งที่เราเตรียมการที่จะทำไป พอวิกฤตมาเบาบางลง มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ เกิด new normal นะฮะเกิดการเปลี่ยนที่มันเกิดความเป็นปกติแต่ใหม่ขึ้นมา และเกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างหรือผลกระทบที่เราเชื่อว่ามันจะดีขึ้น ในงานของเรา งานที่เราทำ
ก็คือว่าจริงๆในหลักการที่น้องสองคนพูดมากับที่ที่ดิฉันทำอยู่มันเป็นเรื่องเดียวกันคือจริงๆเสริมให้กลุ่ม
อืม อืม